ชาวราศีเมถุนฮะ เป็น1ใน4ราศีดวงดีสัปดาห์นี้นะครับ ดวงชะตาตั้งแต่วันที่ 22 นะครับถึง 28 ครับ เรื่องแรกครับโอ้โหนี่ดีมากนะครับช่วงนี้มุมดาวมีความขยันเป็นพิเศษครับ ช่วงนี้มันจะมีเหตุปัจจัยให้ต้องเร่งงานรีบงานและทำงานดีนะ ผลของงานหรือผลของสิ่งที่เราทำนะฮะถือว่าประสบผลสำเร็จครับ จังหวะดาวดีเรื่องของการติดต่องานเจรจาการพูดคุยการต่อรองเพราะดาวพุธเด่น จังหวะดาวคือดาวประจำตัวของเราคือดาวพุธนะครับ ฉะนั้นพอดาวพุธมันโคจรเด่นเนี่ย มันก่อให้เกิดเรื่องของงานที่เด่นขึ้นนะครับการพูดคุยที่เด่นขึ้นนะฮะการติดต่อการสื่อสาร การขอให้ใครช่วยเหลือนะครับก็มีเกณฑ์สำเร็จ ดาวเกี่ยวกับวาจาเมื่อเด่นมันทำให้ ถ้าพูดหรือคุยอะไรก็ตามคนเชื่อถือเชื่อฟังนะฮะหรือพอจะนับหน้าถือตาพอจะ ทำตามที่เราต้องการได้นะฮะฉะนั้นจังหวะดาวมันถือว่าดีนะเผื่อเพื่อนๆมีความคิดอยากทำอยากเคลียร์อยากแก้อยากลงมือนะฮะโอเคนะครับในช่วงสัปดาห์นี้ ทำไปนะครับอุปสรรคมันมาตามเรื่องของมันนะครับไม่ใช่ว่าดวงดีคือทุกอย่าง perfect หมดนะครับเพียงแต่ว่าดวงดีคือเราแก้ปัญหาอุปสรรคได้แล้วก็งานมีความคืบหน้าหรือมีเรื่องดีๆให้ชื่นใจ เข้ามาในระหว่างสัปดาห์นี้นะครับนี่คือจะเขาเรียกว่าดวงดีนะฮะ จังหวะดาวคนเมตตามีนะฮะอันนี้ดีนะครับถ้าสมมติว่าเพื่อนๆมีเรื่องอะไรที่ต้องการอยากให้ใครช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหาหรือว่าทำอะไรให้ฮะมีคนเมตตาด้วยนะครับ อีกประการครับ มุมดาวเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะครับถ้าเพื่อนๆ มีไอเดียหรือความคิดนะอยากจะ หาเงินนะครับก็จะสำเร็จ เก็บเงินนะครับเก็บเงินนี่ยากหน่อยนะฮะเพราะว่ารายจ่ายมานะครับสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่เพื่อนๆจะเจอของถูกใจนะครับแล้วก็ช็อปหรือซื้อของที่สำคัญนะครับเผื่อว่าเรามีไอเดียนะครับอยากจะช็อปอยากจะซื้ออยากจะหารายได้พิเศษนะครับมันได้ทั้งสองทางคือหารายได้พิเศษเล็กๆน้อยๆหรือว่าถ้าใครที่มีงานนอกอยู่แล้ว ก็จะมีโอกาสได้งานนอกเข้า แต่ถ้าใครนะครับไม่มีงานนอกแต่ต้องการจะซื้อ โอเคก็ได้ของนะฮะที่ เราต้องการนะครับจังหวะดาวมันได้เรื่องของการช็อปและใช้และซื้อและหมุนทันเวลานะครับ นี่นะมันก็ดีตรงนี้นะครับ ค่าใช้จ่ายนะฮะหลักๆมันจะไปเริ่มหนักขึ้นที่ครอบครัวนะครับ มันมีดาวอาทิตย์ดาวพุธนะครับโคจรอยู่ในตำแหน่งครอบครัวนะครับแล้วก็แถมหนำซ้ำนะฮะในช่วงต้นถึงกลางเดือนนะครับต้นถึงกลางสัปดาห์นะฮะ มันมีโอกาส ใช้เงินไปกับบ้านครอบครัวคนในครอบครัวเป็นพิเศษครับเพราะว่าดาวการเงินของเราคือดาวพระจันทร์โคจรอยู่ในตำแหน่งพันธุคือบ้านครอบครัวเพราะว่าช่วงนี้จะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายไปเกี่ยวข้องกับคนในบ้านคนในครอบครัวเป็นพิเศษ ก็ฮะก็ว่าไปก็ สัปดาห์นี้ค่อนข้างจะใช้ไปกับเรื่องจำเป็นนะผมว่าจำเป็นนะ ครอบครัวนี้จำเป็นเนาะผมว่านะฮะแล้วก็ข้อดีคือมันหมุนเงินทันนะครับ เพื่อนๆครับ ช่วงนี้ผมก็ยังเน้นย้ำว่าถ้าต้องการจะพูดคุยเรื่องสำคัญสำคัญอะไรนะฮะ มันดีจริงๆนะ เผื่อว่า เราจะคุยกับใครที่มีผลประโยชน์นะครับเป็นพิเศษนะฮะ ผลประโยชน์เรื่องงานผลประโยชน์เรื่องเงินหรือแม้แต่จีบใครนะว่าไปนะครับ ช่วงนี้ถ้าจะจีบจะหยอดนะฮะ หรือจะใช้วาทศิลป์ในการ ชักชวนชักจูงนะไปเที่ยวไหนคือมันมีโอกาสสำเร็จนะครับเผื่อว่ามีความคิดนะครับเดี๋ยวจะใกล้ชิดเพิ่มมากขึ้นนะฮะ โอเคครับ แล้วก็เรื่องความรักถ้าใครที่มีแฟนแฟนช่วยเหลือนะ ช่วงนี้จังหวะดาวมันดีในเรื่องของ ขอความช่วยเหลือหรือความ เมตตานะฮะแล้วแต่ว่าเราจะเรียกว่าอะไรก็ตามครับแต่ว่าดวงแฟนมันเสริมนะครับฉะนั้นพอจะ ไว้วานให้ช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหาบางอย่างได้ครับมุมดาว ที่เห็นแล้วก็เด่นชัดอีกอย่างหนึ่งคือระวังเรื่องคนนะครับช่วงนี้จะมีเรื่องของคนขอความช่วยเหลือนะครับหรือว่าใครที่ทำงานนะฮะทำให้เราอารมณ์หงุดหงิดอยู่บ้างเล็กน้อยอันนี้คือสิ่งที่ต้องเตือนล่วงหน้านะครับไม่ใช่ว่าทุกอย่าง perfect ถูกไหมฮะมนุษย์เรามันไม่ได้แบบมี สัปดาห์นี้ perfect นะฮะ มันมีอุปสรรคนะครับแต่เรื่องดีๆมากกว่านะฮะอุปสรรคก็เรื่องคนนะครับ คนขัดแข้งขัดขาขัดคอคนพูดอย่างทำอย่าง หรือตกลงแล้วไม่ทำตามที่พูดเพื่อนๆเตรียม รับมือนะฮะหรือเตรียมความพร้อมนะครับถ้าอยู่ๆคุยกับใครแล้วเขา ไม่ทำตามที่พูดนะฮะมีเรื่อง พูดอย่างทำอย่างหรือว่ารับงานอย่างเราไปทำอีกอย่างนะครับแปลว่าการสื่อสารนะฮะต้องชัดเจนจริงนะ ไม่งั้นแล้วมันหลุดนะฮะโอเคครับต่อมานะครับ เรื่องเด่นนะครับของชาวราศีเมถุนอย่างนึงคือมีเสน่ห์แรงนะฮะ ดาวพระศุกร์นะครับเป็นดาวที่เกี่ยวกับเรื่องของความรักหรือว่าเสน่ห์นะครับ หรือว่าความเมตตาหรือคนเมตตา โคจรอยู่ในตำแหน่งที่เด่นอันดับต้นๆของดวงเลยคือเขาเรียกว่าได้ตำแหน่งปทุมเกณฑ์ เกณฑ์ต่างๆมันเอาไว้วัดความ สำเร็จนะครับในเรื่องต่างๆแต่ว่า ปทุมเกณฑ์มันวัดความมีเสน่ห์นะครับ แล้วใครที่อยู่ในราศีเมถุนนะครับตอนนี้มีเป็นแค่ราศีเดียวที่ได้ตำแหน่งปทุมเกณฑ์นะครับ เกณฑ์เสน่ห์ช่วงนี้เสน่ห์แรงนะฮะ เสน่ห์แรงไม่ใช่ว่าโอ้โหมีคนแบบชอบนะฮะป๊อปเลยนะครับไม่ถึงขนาดนั้นนะฮะ มันก็อาจประมาณว่าคุยกันเราแล้วสบายใจนะคุยกันแล้วรู้สึกมีความสุขใจ คุยกันแล้วมันสบายใจแบบ ผูกพันอะไรเงี้ยคือมันจะมีความ รู้สึกลึกๆเลยฮะที่ เชื่อมกัน มันก็ทำให้เวลาที่เราคุยเขาก็ รู้สึกดีด้วยนะฮะฉะนั้นถ้าโสดอยู่นะครับแล้วคุยกับใครฮะมันจะมีเสน่ห์เป็นพิเศษฉะนั้นใช้ รูปร่างหน้าตาภาพลักษณ์นะฮะหรือว่าการสนทนานะฮะให้ดีนะผมว่ามันจะง่ายขึ้นในการเวลาจะขายงานเราจะคุยแล้วก็ตามเพราะว่ามีเสน่ห์แรงนะครับ ก็แต่งตัวช่วงนี้นะครับให้สัปดาห์นี้ให้ ดูดีนิดนึงนะครับดูดีในความรู้สึกของเราก็ได้นะไม่ต้องโอ้โหแบบเต็มยศเลยนะครับจะเอาแบบพอดีพอดีแต่ว่าโอเคให้สะอาดตาหน่อยนะ หรือเสื้อผ้าหน้าผมช่วงนี้ดูจะไปคุยกับผู้ใหญ่จะคุยกับลูกค้า ต้องเล่นเนียบๆหน่อยหรือว่าเน้นๆหน่อยนะฮะคือแบบไม่ต้องเซอร์ คือเอาแบบค่อนข้างจะดูดีนะครับเพราะว่า คนจะเชื่อถือแล้วก็เชื่อฟังเรา ถ้าเราค้าขายก็ขายก็ซื้อของของเรานะฮะนี่ไหม เสื้อผ้าผู้ภาพลักษณ์จำเป็นนะ ช่วงนี้ดูใครที่ มีหนวดมีอะไรก็โอเคจะโกนจะอะไรให้ดูแบบเกลี้ยงๆหน่อยนะครับนี่แหละใช้ประโยชน์ได้ดีมากนะครับ แล้วก็ประการต่อมานะฮะ ในช่วงนี้มุมดาวนะฮะมันมีโชคฟลุกๆนะครับมันมีโอกาสได้อะไรฟลุกๆเรื่องที่ไม่คาดคิดเรื่องที่ไม่คาดฝันเรื่องที่อยู่ๆก็ได้มานะครับมันก็มีนะครับในส่วนนี้นะครับ ก็โอเคนะมีโชคฟลุกๆนะครับ แต่ผมเตือนอย่างครับเพื่อน ระวังนะครับใช้งานใครช่วงนี้บางทีก็ยากนะฮะลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงนะครับช่วงนี้จะแบบงอแง หรือสั่งอย่างได้อย่างแปลว่าถ้าเราสั่งงานลูกน้องหรือลูกเรานะครับ พยายาม ตรวจเช็คหรือคอยตามติดดีๆหรือคอยรีเช็คดีๆนะฮะเพราะว่าเขามีโอกาสที่ทำพลาด ทำไปทำมาเราไม่ได้ตามเอาพลาดนะครับถึงวันส่งงานงานพลาดแก้ไม่ทัน แสดงว่าเราสั่งงานใครให้ตามงานเป็นพิเศษมันก็จะได้จบสวยงามนะฮะโอเคนะครับ แล้วก็ ดวงมีโอกาสคือว่าโชคฟลุกมันเป็นได้ทั้งการเที่ยวหรือเพื่อนพาไปเที่ยว การกินแหมมีคนนัดหมายได้ทานของอร่อยหรือว่า ความรักนะฮะใครที่โสดอยู่คุยกับใครคนจะรู้สึกดีชอบมันมีเสน่ห์เป็นพิเศษในการคุยแล้วก็ประทับใจนะฮะแล้วก็คุยบ่อยๆนะครับ มันก็จะได้เครดิตแล้วก็ได้สิ่งดีๆกลับคืนมานะฮะ นี่คือเรื่องราวครับ เป็น1ใน4ราศีดวงดีสัปดาห์นี้สำหรับชาว ราศีเมถุนครับโชคดีนะฮะเป็นกำลังใจครับ ถือว่าสัปดาห์นี้ดีนะสวัสดีครับ